ที่นี่คือโครงการบ้านหรูราคาหลักร้อยล้านบนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ แต่ความน่าสนใจของโครงการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราคาเท่านั้นนะฮะ คอนเซปต์การออกแบบโดยรวมของบ้านทุกหลังในโครงการนี้เขาใช้สถาปัตยกรรมแบบ Oriental Victorian ครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่มีการควบรวมนะครับระหว่างวัฒนธรรมชาติตะวันตก และชาติตะวันออกรวมกันได้อย่างลงตัวเลยครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ The Royal Residence ครับ ด้านในโครงการจะสวยงามและน่าอยู่ขนาดไหน มาครับ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ วันนี้ฮะผมพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการบ้านหรูนะครับระดับราคาหลักร้อยล้านบนถนนเกษตรนวมินทร์ครับ โครงการนี้มีชื่อว่า The Royal Residence นะครับ จาก Developer ที ซี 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 แอล เสนาจำกัดนะครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะครับ อยู่ในซอยเสนานิเวศ สอง นะ สามารถเข้ามาจากถนนหลักถึง สอง สายนะครับ คือถนนเกษตรนวมินทร์ด้านหน้าเนี่ยครับ ถ้าคุณเข้ามาจากถนนเกษตรนวมินทร์เนี่ยเข้าจากหน้าปากซอยมา ห้าสิบ เมตร ก็ถึงโครงการแล้วนะครับ และยังสามารถเข้าจากถนนรามอินทรานะครับ ผ่านซอยรามอินทรา สิบสี่ ได้ด้วยนะฮะ และจุดสังเกตที่สังเกตง่ายที่สุดของโครงการนี้ครับ คือฝั่งตรงข้ามโครงการเนี่ยแค่เราข้ามฝั่งไปนะฮะ เราจะถึงนวมินทร์ซิตี้อเวนิวแล้วนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยครับ การที่จะมีโครงการบ้านหรูระดับราคาหลักร้อยล้านที่ตั้งอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์หรือถนนรามอินทราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะครับ แถวนี้โครงการบ้านหรูเยอะอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจก็คือโครงการนี้เนี่ยเขามีขนาดเนื้อที่ดินที่ใหญ่มากครับ ใหญ่แค่ไหนนะฮะ เนื้อที่ดินโดยรวมของโครงการนี้ครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด ไร่เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยการที่ Developer จะรวบรวมที่ดิน เน้นย้ำว่าเป็นที่ดินในโซนเกษตรนวมินทร์รามอินทราให้มีขนาดใหญ่แบบนี้มาพัฒนาเป็นโครงการบ้านหรูเนี่ยมันจึงไม่ธรรมดาและน่าสนใจมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าโครงการเนี้ครับเขาจะมีเนื้อที่ดินใหญ่กว่า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ไร่นะฮะ แต่จำนวนยูนิตที่พักอาศัยอยู่ในโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยมีแค่ เจ็ดสิบเก้า ครอบครัวเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยโครงการนี้เนี่ยให้ความเป็น privacy ให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกบ้านสูงมากๆเลยครับ และโครงการที่มีระดับราคาแบบนี้นะฮะแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยเนี่ยคือเรื่อง security นะฮะและ privacy นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยครับคือประตูทางเข้าหลักของโครงการนะฮะสังเกตว่าเป็นซุ้มประตูที่ใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกนะฮะรับรองได้เลยว่าจะไม่เห็นเลยนะครับว่าด้านในโครงการเป็นอะไรนะฮะและพอเข้าประตูเกตแรกเข้ามาเนี่ยยังจะไม่ถึงโซนพักอาศัยของลูกบ้านนะครับ บริเวณนี้นะฮะจะเป็นสำนักงานขายนะครับสำนักงานนิติบุคคลนะฮะแล้วก็ป้อมพี่รปภนะครับ ดังนั้นเนี่ยการแยกส่วนการใช้งานกันชัดเจนแบบนี้ครับมันจะเป็นการแยกระหว่าง visitor กับลูกบ้านในโครงการนะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยในโครงการให้มากขึ้นไปอีกครับ ตั้งแต่เราเดินเข้ามาในโครงการนะครับเราอาจจะสังเกตว่านะรูปแบบของโครงการนะครับค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับทั้งโทนสีที่โครงการเลือกใช้และรูปแบบทางเข้าต่างๆนะฮะเนื่องมาจากโครงการ The Royal Residence นะครับใช้สถาปัตยกรรมแบบ Oriental Victorian ครับซึ่งสถาปัตยกรรม Oriental Victorian น่ะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างวัฒนธรรมของชาติตะวันตกและชาติตะวันออกนะครับผสมกันอย่างลงตัวเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะฮะการออกแบบดีไซน์ภายนอกของตัวอาคารนะครับและฟังก์ชันการใช้งานจริงภายในตัวบ้านนะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปขยายให้ฟังอีกทีใน part ที่เราเข้าไปดูในบ้านตัวอย่างกันนะครับประตูด้านหลังตรงนี้ครับเป็นประตู gate ที่สองนะครับซึ่งพอเราเข้ามาจาก gate นี้เนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่ส่วนที่พักอาศัยของลูกบ้านในโครงการจริงแล้วนะฮะบริเวณด้านในโครงการนะครับเราจะมาเจอกับถนนเมนนะที่มีการวางพื้นที่สีเขียวที่โครงการเขาได้ให้เป็นต้นไม้ใหญ่เน้นย้ำว่าต้นไม้ใหญ่จริงๆนะครับรอบทั้งโครงการเลยนะฮะและสองข้างทางของถนนเนี่ยก็จะมีต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ อีกทั้งนะฮะถ้าเราเดินตามถนนทางเดินนี้ไปเนี่ยครับเราจะไปเจอกับวงเวียนนะฮะวงเวียนน้ำพุซึ่งจะแจกแจงไปยังพื้นที่ส่วนต่างๆภายในโครงการครับ โครงการบ้านหรูเกรดพรีเมียมแบบนี้จะให้ส่วนกลางมาเล็กๆก็คงไม่ได้ถูกต้องไหมครับตั้งแต่เราเข้ามาจากหน้าโครงการนะฮะจะรู้สึกว่าอารมณ์และบรรยากาศต่างๆเนี่ยถูกเบรกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับพอเรามาอยู่ตรงนี้เราลืมไปเลยนะว่าถนนหน้าโครงการเนี่ยคือถนนเกษตรนวมินทร์และถนนรามอินทรานะครับ เรารู้สึกเหมือนมายืนอยู่ในรีสอร์ทดีๆที่ต่างจังหวัดสักที่หนึ่งเลยนะฮะและที่สำคัญครับพื้นที่ส่วนกลางที่ทางโครงการนี้เขาให้ลูกบ้านเนี่ยมีเนื้อที่กว่า ห้า ไร่เลยนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวต่างๆนะครับในโครงการเนี่ยเขียวชอุ่มมากๆเลยนะฮะรวมไปถึงทะเลสาบพาวิลเลียนนะครับและคลับเฮาส์ด้านหลังผมนี้ครับที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ย้ำอีกทีนะครับว่าพื้นที่ที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ยเป็นคลับเฮาส์ของโครงการนะครับไม่ใช่โรงแรมไม่ใช่รีสอร์ทนะฮะเหตุผลที่พื้นที่ส่วนนี้เขาถูกออกแบบมาได้สวยงามเหมือนรีสอร์ทตากอากาศแบบนี้เป็นเพราะว่าสถาปนิกครับที่ออกแบบคลับเฮาส์ตรงนี้เป็นสถาปนิกที่มีชื่อว่าคุณ Bill Bensley ครับคุณเบนสลีย์เนี่ยเป็นสถาปนิกระดับโลกเลยนะที่มีชื่อเสียงมากๆในการออกแบบโรงแรมหรูนะครับผลงานของเขาเนี่ยมีไปทั่วภูมิภาค Southeast Asia เลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งไทย ลาว เขมร เวียดนามนะครับเยอะมากเลยนะฮะและผลงานในประเทศไทยเนี่ยถ้าผมเอ่ยชื่อมาผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างแน่ๆครับไม่ว่าจะเป็น Four Seasons เชียงใหม่นะครับ Four Seasons เชียงรายนะครับ Four Seasons เกาะสมุยนะฮะและถ้าเป็นโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมเดอะสยามนะครับซึ่งทั้งหมดที่ได้พูดมาเนี่ยเป็นโรงแรมหรูทั้งสิ้นนะครับจึงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับว่าที่เนี่ยถูกรังสรรค์ออกมาเหมือนกับรีสอร์ทในโซน tropical แบบนี้นะครับ เพื่อให้พื้นที่คลับเฮาส์บริเวณเนี้ครับเป็นบริเวณที่ลูกบ้านเนี่ยได้มาพักผ่อนกันจริงๆเนี่ยทางโครงการเขาได้มี service หลายอย่างไว้รองรับการใช้งานของลูกบ้านเยอะมากเลยนะครับส่วนแรกที่ผมจะพามาดูเนี่ยคือห้อง locker room ด้านหลังผมนี้นะฮะในห้องนี้ก็เป็นห้อง locker room นะครับไว้จัดเก็บเสื้อผ้าเวลาเรามาออกกำลังกายมาว่ายน้ำหรืออะไรนะครับแต่ที่พิเศษที่สุดนะครับคือบริเวณด้านขวามือของผมตรงนี้ครับเป็นจากุชชี่แบบ outdoor นะฮะต้องบอกว่าเขามีการแยกชายหญิงไว้ให้แล้วนะครับซึ่งผมว่าตรงนี้เจ๋งมากๆเลยนะเหมือนได้มาพักผ่อนในรีสอร์ทที่ต่างจังหวัดจริงๆเลยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็น service ที่มีเอกลักษณ์เป็นของที่นี่โดยเฉพาะเลยอีกที่หนึ่งเนี่ยคือส่วนของ fitness room ครับหรือห้องออกกำลังกายนั่นเองฮะจะสวยงามแบบไหนเดี๋ยวตามผมขึ้นมาดูครับนี่ครับพื้นที่ตรงนี้คือบริเวณฟิตเนสในโครงการ The Royal Residence นะครับเป็นยังไงบ้างครับได้อารมณ์และความรู้สึกที่แปลกตาไปมากๆเลยนะครับ fitness room ที่เนี่ยเขาทำเป็นอาคารทรงไทยนะครับซึ่งก็มีเครื่องเล่นนะครับเครื่องออกกำลังกายต่างๆให้เราแบบครบถ้วนเลยนะฮะ พอเราลงมาจากอาคารฟิตเนสด้านล่างเนี่ยนะครับเราจะมาเจอกับอีกหนึ่งอาคารครับสำหรับลูกบ้านในโครงการนะฮะถ้าอยากจะจัดกิจกรรม หรือจัดงานประชุมงานสัมมนาเนี่ยเขามีพื้นที่ที่เรียกว่า Royal Hall นะครับเป็นอาคารทรงไทยแบบนี้นะลูกบ้านในโครงการเนี่ยสามารถจองเข้ามาใช้งานกันได้นะครับต้องเรียกว่าครบครบจบทุก service ที่นี่ที่เดียวเลยครับ แต่พื้นที่ส่วนกลางครับที่เป็นไฮไลท์จริงๆในโครงการ The Royal Residence น่ะคือพื้นที่ส่วนกลางแบบ outdoor ตรงนี้นะครับซึ่งเขาจะจัดมาเป็นสระว่ายน้ำนะฮะทางซ้ายมือส่วนแรกเนี่ยเราจะมาเจอกับสระเด็กก่อนนะครับสระเด็กที่นี่เนี่ยเขาจะแยกการใช้งานกับสระผู้ใหญ่ไปเลยนะครับดังนั้นบริเวณนี้เนี่ยให้มาขนาดกว้างนะครับแล้วก็ปลอดภัยมากๆครับ ในส่วนติดกันเลยนะครับจะเป็นบริเวณสระผู้ใหญ่ครับอยู่ด้านติดกันเลยนะฮะซึ่งเขาจะสร้างยื่นออกมาในโซนทะเลสาบนี้นะฮะดังนั้นเวลาเรามาว่ายน้ำออกกำลังกายหรือมาเล่นน้ำเนี่ยก็สามารถ take view ทะเลสาบรอบโครงการได้ด้วยนะครับ และบริเวณขอบสระตรงนี้นะครับเป็นแนวยาวไปเลยนะจะเป็นพื้นที่ที่เป็นจากุชี่นะให้เรามานอนแช่นะครับพักผ่อนนะครับ relax ได้ด้วยและฝั่งตรงข้ามกับสระเนี่ยครับก็จะเป็นโซนเก้าอี้พักผ่อนนะครับเป็นแนวยาวมานอนอาบแดดมานั่งพักผ่อนตอนนี้แดดอาจจะร้อนไปสักนิดนึงนะฮะแต่ถ้าช่วงเย็นๆหรือช่วงเช้าๆเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับอารมณ์โดยรวมเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากการที่เราไปเที่ยวโรงแรมดีๆสักที่หนึ่งที่ต่างจังหวัดเลยนะครับและนะฮะเห็นศาลาตรงนู้นไหมครับต้องบอกว่าไม่ใช่ศาลาธรรมดานะฮะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของโครงการนี้ครับจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เนี่ยครับพอสุดปลายทางเดินตรงนี้ครับเราจะมาเจอกับไฮไลท์สำคัญของคลับเฮาส์ที่นี่ฮะคือสปา pavilion ครับ pavilion ด้านหลังนี้นะฮะเราสามารถมานอนแช่น้ำพักผ่อนนะครับพร้อมชมวิวนะฮะของหมู่บ้านเราในมุมกว้างได้นะครับคือผมต้องบอกว่าประสบการณ์การพักผ่อนแบบนี้ไม่ได้เหมือนกับเราอยู่ในกรุงเทพเลยนะฮะมันรู้สึกเหมือนเราไปพักผ่อนในรีสอร์ทดีๆในโรงแรมหรูๆสักที่หนึ่งที่ต่างจังหวัดเลยแต่จริงๆไม่ใช่ครับมันอยู่ในโครงการบ้านของเราเองนั่นแหละฮะซึ่งประสบการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบเหมือนกับผมแน่ๆเลยครับ มาคุยกันถึงเรื่องแบบบ้านในโครงการนี้กันบ้างนะครับ โครงการ The Royal Residence นะครับเขาได้แรงบันดาลใจและแนวคิดในการออกแบบบ้านทุกหลังนะฮะในสไตล์ Oriental Victorian นะครับ ถ้าแบบบ้านหลักๆนะครับจะแบ่งได้เป็น ห้า type ครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาจุดสังเกตหลักๆเนี่ยเขาจะแบ่งได้เป็น สอง ซีรีส์ใหญ่ๆด้วยกันครับ แบบแรกนะครับจะเป็นแบบที่ชื่อว่า Oriental Victorian Series นะครับ แบบนี้จะเป็นแบบ Original เลยนะฮะที่มีการผสมผสานระหว่าง สอง วัฒนธรรมนะทั้งวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมยุโรปนะครับตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า รัชกาลที่ หก เลยนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์การออกแบบแบบนี้เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ โดยเนื้อที่ดินเริ่มต้นของบ้านใน type ซีรีส์นี้นะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยหกสิบแปด ตารางวาขึ้นไปครับ จุดสังเกตที่ง่ายที่สุดเลยนะครับของซีรีส์นี้คือทุกหลังในซีรีส์นี้จะมีโดมนะครับแบบที่เห็นตามภาพนี้นะฮะและต้องบอกว่าบ้านที่อยู่ติดทะเลสาบนะครับที่เราไปดูกันเมื่อครู่นี้ทุกหลังอ่ะจะเป็นบ้านในซีรีส์ Oriental Victorian Series นี้ครับและในส่วนซีรีส์ที่สองนะครับเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Contemporary Series นะครับซีรีส์นี้จะมีความร่วมสมัยมีความโมเดิร์นขึ้นมาจากซีรีส์ก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วนะครับเพราะนะฮะตัวโครงการเนี่ยทำเพื่อที่จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะฮะโดยเนื้อที่ดินเริ่มต้นนะครับของซีรีส์ Contem เนี่ยนะฮะจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวาเป็นต้นไปนะครับและสุดท้ายนะครับทางโครงการเนี่ยเขาได้มีที่ดินเปล่าๆนะครับไว้สำหรับให้เราทำบ้านสั่งสร้างครับที่เรียกว่า Royal Custom Made ฮะแน่นอนฮะว่าการที่เราซื้อบ้านหลังใหญ่แบบนี้ราคาสูงแบบนี้บางทีเราก็อยากจะปรับเปลี่ยนเนื้อที่ดินต่างๆให้มันเป็นไปตามไลฟ์สไตล์จริงๆของเรานะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้สามารถมาคุยกับทางโครงการนะฮะเพื่อคุยรายละเอียดกันได้ครับ และสำหรับบ้านตัวอย่างนะครับที่ผมจะพาทุกคนมาดูในวันนี้เป็นบ้านในซีรีส์ Contemporary Series นะครับเป็นซีรีส์ที่สองนะฮะเป็นบ้าน Type จี ทู นะครับบ้านหลังนี้มีจำนวนห้องนอนทั้งหมด ห้า ห้องด้วยกันครับมี หก ห้องน้ำตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินประมาณ สองร้อย ตารางวาครับและมีเนื้อที่ใช้สอยทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตรครับ พื้นที่ส่วนแรกของบ้านนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วเราจะเจอเนี่ยคือบริเวณลานจอดรถด้านหลังผมนี่ครับลานจอดรถในร่มของบ้านหลังนี้ครับจอดได้ประมาณ สาม คันนะครับหนึ่ง สอง สาม และบริเวณด้านนอกเนี่ยจอดได้อีกประมาณ สี่ คันเลยนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้ประมาณ เจ็ด คันเลยนะฮะ เขาให้เปอร์เซ็นต์พื้นที่ parking มาได้เยอะมากๆนะครับถึง เจ็ด คันเลยเพราะเขาเข้าใจไงฮะว่าคนที่มาอยู่บ้านในราคาแบบนี้ครับเขาคงไม่ได้มีรถแค่ สอง คัน สาม คันหรอกถูกไหมเพื่อความสวยงามของโครงการนะครับเราจะได้ไม่ต้องเอารถไปจอดหน้าบ้านในถนน main โครงการนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้ห้ามทำอย่างนั้นนะครับ และอีกเรื่องนะครับที่สะดุดตาผมมากเลยนะครับคือระยะล่นนะฮะระหว่างถนนหน้าบ้านกับตัวบ้านครับให้ระยะมาได้เยอะมากเลยนะครับจากการที่คุยกับเจ้าหน้าที่ของโครงการนะครับเขาบอกว่าระยะล่นนะฮะอยู่ที่ หก เมตรเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการล่นระยะมาเยอะแบบนี้มันช่วยเพิ่ม privacy นะครับและลดเสียงรบกวนบริเวณถนนหน้าบ้านกับตัวบ้านด้วยนะครับเพิ่มความ privacy มากเลยนะครับ และที่สำคัญครับไม่ใช่ว่าบ้านทุกหลังเนี่ยจะสามารถล่นระยะได้เยอะแบบนี้ทุกหลังนะครับและทุกโครงการจะต้องเป็นบ้านที่มีเนื้อที่ดินเพียงพอเท่านั้นครับ เพราะบ้านในโครงการ The Royal Residence ทุกหลังนะครับขนาดเนื้อที่ดินเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวา ไปจนถึงขนาดใหญ่สุดเนี่ยใหญ่ไปจนถึง หนึ่ง ไร่เลยนะครับดังนั้นน่ะมันจึงมีเนื้อที่เพียงพอไงครับในการร่นระยะเข้ามาจากถนนหน้าบ้านฮะและอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่สังเกตได้จากการเข้ามาในโครงการนี้เนี่ยคือการสร้างบ้านของเขาอะครับเขาจะไม่สร้างบ้านให้เต็มเนื้อที่ดินไปเลยทีเดียวนะครับเขาจะเว้นส่วนเนี่ยครับเป็นพื้นที่นอกบ้านที่เขาเว้นส่วนไว้นะฮะซึ่งบริเวณนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะฮะบางคนอยากจะจัดเป็นสวนสวยๆมุมกาแฟมุมน้ำชานะครับจัดเป็นน้ำตกจัดเป็นบ่อปลาคราฟอะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะหรือแม้กระทั่งว่าบริเวณนี้ทำเป็น private pool ส่วนตัวได้ไซส์ใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะครับคือมันค่อนข้างที่จะ flexible นะฮะแล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบบ้านที่มีบริเวณรอบๆบ้านเยอะๆครับภายนอกของตัวบ้านนะครับยังคงถูกตกแต่งให้อยู่ในคอนเซปต์ Oriental Victorian นะฮะลองดูนะครับภายนอกนะเลือกใช้สีเหลืองไข่ไก่นะฮะตัดกับสีขาวเพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวบ้าน รวมไปถึง component หลายๆจุดในตัวบ้านนะครับทั้งซุ้มประตูที่ยกตัวสูงขึ้นนะครับกรอบบัวปูนปั้นต่างๆที่อยู่โดยรอบตัวบ้านคานกรอบหน้าต่างเนี่ยให้กลิ่นอายนะฮะให้การผสมผสานของสองวัฒนธรรมกันอย่างลงตัวเลยครับสำหรับทางเข้าของบ้านหลังนี้นะครับจะสามารถเข้าได้ สาม ทางด้วยกันครับทางแรกคือประตูทางเข้า main entrance ข้างหลังผมนี้นะครับเป็นประตูทางเข้าหลักนะฮะและด้านซ้ายครับประตูทางเข้าโรงจอดรถนะฮะซึ่งสามารถเชื่อมต่อไปยังโซน service room กับห้อง maid ได้และประตูที่สามครับคือประตูด้านหลังบ้านเนี่ยฮะถ้าอ้อมจากสวนนี้ไปก็จะเข้าไปในโซนหลังบ้านได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่พาไปดูทีละส่วนนะครับเริ่มจากประตูทางเข้าหลักก่อนครับ เมื่อเราเข้าส่วนทางเข้าหลักของบ้านมานะครับ เราจะมาเจอกับโถง foyer เล็กๆ ตรงนี้ก่อนนะฮะ ซึ่งบริเวณโถง foyer นี้โดยปกติแล้วนะครับ ก็สามารถทำเป็นพื้นที่รองรับแขกได้นะฮะ จัดชุดโซฟาก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านก็ได้นะครับ แต่ที่เป็นจุดเด่นสำคัญนะครับของโถง foyer ในบ้านหลังนี้คือเขาทำเป็น double volume space ครับ เห็นไหมฮะทำเป็นเพดานสูงเลยนะ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้จะสามารถเชื่อมต่อได้นะครับ กับทั้งบันไดทางขึ้นชั้นสองนะฮะและระเบียงชั้นสองบางส่วนนะครับทำให้พื้นที่ต่างๆในตัวบ้านเนี่ยสามารถ connect เข้าหากันได้นะครับ ซึ่งไอเดียการออกแบบให้พื้นที่ส่วนต่างๆ มันเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเป็นอีกคอนเซปต์สำคัญครับที่เขานำมาสร้างบ้านหลังนี้นะฮะคือบ้านที่ขายในโครงการนะครับเขาจะขายแบบบ้านเปล่านะฮะซึ่งบ้านตัวอย่างที่ผมพามาดูเนี่ยก็ยังเป็นบ้านเปล่าอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยอาจจะจินตนาการภาพออกยากนิดหน่อยนะครับเพราะปกติเนี่ยบ้านตัวอย่างก็จะมีพวกเฟอร์มานะแต่อย่างแรกเลยนะที่เราสังเกตเห็นนะครับตั้งแต่เราเข้าบ้านหลังนี้มาเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่านะครับ ประตูบานหน้าต่างเยอะมากนะครับบานหน้าต่างให้มาเยอะมากและจากการที่ได้พูดคุยกับเซลล์โครงการนะครับเขาบอกว่าบานหน้าต่างทุกบานนะฮะของที่นี่เนี่ยถูกคิดถูกคำนวณไว้แล้วนะครับให้มันอยู่ในจุดที่สามารถระบายอากาศได้อย่างดีเขาคำนึงถึงเรื่อง ventilation system เป็นอย่างมากเลยครับ และยังไม่พอนะฮะหน้าต่างที่เยอะเรื่องหนึ่งแล้วใช่ไหมอีกเรื่องนะครับคือระยะระหว่าง ceiling to floor ครับค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ ceiling to floor ของบ้านหลังนี้นะครับอยู่ที่ระยะประมาณเกือบเกือบสามเมตร ไปจนถึง สี่ เมตรเลยนะฮะซึ่งมันค่อนข้างที่จะ over standard ไปเยอะมากเลยนะครับ ดังนั้น component ต่างๆที่รวมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบานหน้าต่างที่เยอะนะฮะและระยะจากพื้นถึงฝ้าที่สูงขึ้นเนี่ยมันทำให้นะครับช่วยให้บ้านหลังนี้ระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับภายในตัวบ้านเนี่ยจึงไม่ร้อนจนเกินไปครับและที่ผมทราบมาอีกนิดนึงนะฮะว่าโครงสร้างหลักนะครับที่เขาใช้ทำบ้านหลังนี้เขาใช้เป็นอิฐมอญแดงนะครับเป็นการก่อแบบอิฐมอญแดงสองชั้นตัวอิฐมอญแดงเนี่ยครับเขาจะทำหน้าที่เป็นผนังป้องกันความร้อนจากด้านนอกนะครับระยะตรงกลางเนี่ยก็เว้นไว้เพื่อที่จะเก็บเก็บกักความร้อนไว้นะครับและที่สำคัญนะฮะยังช่วยเก็บกักเสียงด้วยครับเนี่ยเป็นการออกแบบที่ใส่ใจนะครับเป็นบ้านในเขตเมืองร้อนอย่างแท้จริงเลยครับเดี๋ยวผมจะแนะนำพื้นที่ส่วนต่างๆตามที่โครงการเขาจัดแผนไว้ให้ก่อนแล้วกันนะครับเอาส่วนแรกก่อนเลยนะครับพื้นที่ส่วนแรกบริเวณนี้ฮะเป็นส่วนที่เป็น living area นะครับและข้างๆกันเนี่ยก็เป็น dining area นะฮะบริเวณนี้เนี่ยจัดชุดโซฟาไว้รองรับแขกนะครับเอาชุดทีวียัดเข้ามุมตรงนั้นไปก็เหมาะสมนะครับด้านข้างเนี้ยที่เขาตั้งใจทำให้เป็น dining area เป็นเพราะว่ามันจะได้รับไปกับเนี่ยครับโซนครัวฝรั่งที่อยู่ในบ้านนะครับเป็นโซนเคาน์เตอร์ครัว island เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนะครับดังนั้นแล้ว area นี้ทั้งหมดนะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นส่วนของ living and dining area นะครับในส่วนแรกฮะแต่มันจะมีอีกพื้นที่หนึ่งในบ้านครับที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะฮะ พื้นที่นี้คือพื้นที่ส่วนที่เรียกว่า Family Area ครับ ในส่วนที่ติดกับ Living Area ครับ จะเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญของบ้านครับ คือส่วน Family Area ค่อนข้างที่จะเว้นระยะไว้ให้ได้เยอะมากๆเลยนะฮะ อยากให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเขาเว้นพื้นที่เป็นกรอบนะฮะ ซึ่งเราสามารถทำเป็นประตูบานเลื่อนกั้น segment การใช้งานกันก็ได้นะครับ ให้ในครอบครัวอยู่กันตรงนี้ และพื้นที่ด้านนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เอาไว้รับแขกอย่างเดียวเลยนะฮะ และที่สำคัญครับจำที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปได้ไหมว่าก่อนที่เราเข้ามาจากบ้านเนี่ย บ้านหลังนี้มันเข้าได้สามทางถูกไหมฮะ ประตูทางเข้าหลัก ประตูทางเข้าตรงโรงจอดรถ และประตูทางเข้าหลังบ้านตรงนี้ครับเนี่ยก็สามารถเข้ามาถึง Family Area ตรงนี้ได้เลยครับ ในส่วนถัดมานะครับจาก Living Dining Area อีกฝั่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาไว้ให้ทำครัวภายในบ้านนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถบิวเป็นครัวรูปตัว L เต็มแนวแบบนี้เลยนะฮะ ตรงกลางวาง island ใหญ่ ๆ ได้เลย บริเวณนี้เหมาะกับการที่จะทำเป็นพื้นที่จัดเตรียมอาหารทำเป็นบาร์เครื่องดื่ม บาร์กาแฟนะฮะหรือว่าบาร์ค็อกเทลสวยๆ เอาไว้โชว์แขกด้านนอกนะครับ และครัวจริงๆนะครับจะอยู่ด้านนอกเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะฮะ บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนี่ยด้านนี้นะฮะจะเป็นส่วนของ powder room ที่อยู่ในชั้นหนึ่งนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะมีห้องนอนของผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะฮะซึ่งบ้านที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ฮะแน่นอนว่าสมาชิกครอบครัวเนี่ยต้องอยู่กันมากกว่าหนึ่ง generation อยู่แล้วโดยส่วนมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีห้องที่ไว้รองรับนะครับผู้สูงอายุจะได้ไม่ต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยตัวพื้นห้องอะฮะจะเปลี่ยนวัสดุเลยจากข้างนอกเป็นกระเบื้องใช่ไหมตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นไม้หมดเลยนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นพื้นไม้จริงนะครับ เป็นพื้นไม้ตะแบกนะสำหรับครอบครัวไหนนะที่ไม่ได้มีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านเนี่ยห้องนี้ผมว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นห้อง theater room ห้องสมุดหรือว่าห้องทำงานเนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยสามารถ take view หน้าบ้านได้ด้วยนะครับวิวดีมากๆเลยฮะ นี่ครับพอเราออกทางออกข้างบ้านนี้นะฮะเราจะมาเจอกับส่วนที่เป็น service room ครับซึ่งเหมือนเดิมนะว่าเขาสามารถเชื่อมต่อกับโรงจอดรถทางหน้าบ้านได้นะฮะตรงนี้ พอเรามายืนตรงนี้เนี่ยครับเราจะมาเจอกับส่วนที่เป็น service room นะฮะด้านหลังผมตรงนี้เป็นห้อง maid นะครับมีสองห้องนะครับรวมไปถึงห้องน้ำ maid ก็อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับและจุดสำคัญนะฮะก็คือบริเวณครัวไทยนะฮะที่มีการบิ้วแยกเพิ่มไว้ให้เลยนะครับเนี่ยเป็นห้องปิดแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เหมาะกับการทำอาหารจริงจังมากๆนะครับและครัวแบบนี้เหมาะกับ Family นะฮะที่มีคุณตาคุณยายนะครับหรือครอบครัวที่ทำกิจกรรมร่วมกันในครัวบ่อยๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพื้นที่ตรงนี้จัดเต็มมากๆเลยนะครับสามารถผัดทอดควันก็สามารถระบายออกไปด้านนอกด้วยนะฮะก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ครับค่อนข้างที่เป็นบ้านที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยในหลายๆ generation จริงๆเลยครับ บริเวณชั้นหนึ่งเราก็ได้ดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปดูต่อชั้นสองกันนะครับอยากให้ดูตรงโซนบันไดก่อนนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับวัสดุที่ใช้ทำบันไดเนี่ยนะฮะใช้วัสดุเป็นไม้จริงนะครับเหมือนพื้นห้องห้องนอนผู้สูงอายุเลยนะตรงนี้เป็นไม้ตะแบกหมดเลยนะครับและราวบันไดเนี่ยใช้ราวเหล็กดัดนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยดูสิแข็งแรงทนทานมากๆนะครับตัวหน้าบานบันไดเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างนะครับเดินได้สะดวกมากๆนะ และชานพักนะครับของบันไดตรงนี้เขาได้ใส่บานกระจกขนาดใหญ่ไว้นะครับ ซึ่งบานกระจกตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นบานรับแสงจากภายนอกให้เข้ามาสู่ตัวบ้านครับเนี่ยครับบริเวณชั้นสองเนี่ยวัสดุที่ใช้ทำพื้นจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะชั้นสองทั้งหมดเนี่ยครับวัสดุพื้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้นไม้จริงเป็นไม้ตะแบกเหมือนวัสดุที่ใช้ทำบันไดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะให้กลิ่นอายความเป็นบ้านไทยเดิมจริงๆเลยนะฮะเป็นเรือนไทยที่เป็นกระดานไม้นะฮะแต่ที่มันน่าสนใจก็คือมันมีการควบรวมสองวัฒนธรรมอย่างที่ผมได้บอกไปเรื่อยๆในคลิปนี้นะฮะเห็นซุ้มโค้งนี่ไหมซุ้มโค้งตรงนี้ครับเป็นวัฒนธรรมของชาติตะวันตกนะครับเป็นการเน้น dimension ให้กับพื้นที่นะพร้อมกับทำให้ตัวบ้านดูโปร่งขึ้นอีกด้วยนะครับดังนั้นการทำแบบนี้ครับเป็นการควบรวมสองวัฒนธรรมกันอย่างลงตัวมากๆเลยครับ layout ข้างบนชั้นสองนี้นะครับจะประกอบไปด้วยห้องทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันครับเป็นห้องนอนเล็กสามห้องนะฮะด้านขวามือนี้เป็นห้องนอนเล็กสองห้องหนึ่ง สองนะครับและด้านซ้ายมีห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะฮะและห้อง Master Bedroom อีกหนึ่งห้องรวมทั้งหมดบนชั้นสองนะครับมีห้องทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันนะฮะพอเราเริ่มเดินมานิดนึงนะครับเรามาเจอเวิ้งเล็กๆครับซึ่งเวิ้งตรงนี้เขาตั้งใจให้ทำเป็นหิ้งบูชาพระนะครับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนไทยนะแต่จริงๆผมว่าพื้นที่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนนะครับทำเป็นตู้โชว์คอลเลกชันนะครับตู้โชว์ของสะสมอะไรของเราก็ได้นะมันก็เหมาะมากๆเหมือนกันนะครับนี่นะครับถัดมานิดเดียวเนี่ยเราก็จะมาเจอกับห้อง Master Bedroom นะครับคือห้องนี้ฮะในส่วนของขนาดนะฮะ Master Bedroom เนี่ยเอาเข้าจริงๆมันไม่ได้ใหญ่แตกต่างไปจากห้องนอนเล็กอีกสามห้องเลยนะคือห้องนอนของบ้านหลังนี้มันใหญ่ทุกห้องเลยครับแต่สิ่งที่ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้จะแตกต่างกับห้องอื่นคือหนึ่งเขาจะมีระเบียงด้านนอกนะครับและสองครับเขาจะให้พื้นที่ในส่วน walk-in closet เนี่ยครับด้านนี้มันได้เยอะมากกว่าห้องอื่นๆในบ้านนะฮะเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยฮะและยังไม่จบแค่นั้นครับความเจ๋งของ Master Bedroom ที่เนี่ยเป็นส่วนนี้ครับเป็นห้องนี้ห้องนี้คือห้องน้ำใน Master Bedroom ครับนี่ครับพอเราเข้าห้องน้ำใน Master Bedroom มาแล้วเนี่ยเราจะมาเจอกับอ่างจากุชี่ส่วนตัวขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น shower box นะ shower box ด้านซ้ายนี้นะครับจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะฮะส่วน shower box ด้านขวาเนี่ยจะเป็นโซนบริเวณที่ไว้อาบน้ำนะครับเป็น rain shower แล้วก็ฝักบัวปกตินะฝั่งตรงข้ามของ shower box ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างหน้าแบบ his and her นะครับคือฟังก์ชันจัดมาได้ครบๆเลยนะฮะแต่ที่ผมว่าน่าสนใจคือนี่ฮะตัวอ่างเนี่ยขนาดไซส์ใหญ่เลยนะฮะแล้วเวลาเนี่ยเราเหนื่อยๆกลับบ้านมาเนี่ยครับสามารถเปิดหน้าต่างนะนอนพักผ่อนนะฮะพร้อมชมดาวไปด้วยก็ได้นะบรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะคุณเราก็ได้ชมพื้นที่ส่วนต่างๆในโครงการ The Royal Residence กันไปแบบครบถ้วนมากๆแล้วนะครับทั้งพื้นที่ส่วนกลางทั้งบ้านตัวอย่างต่างๆนะฮะต้องบอกนะฮะว่า โครงการ The Royal Residence เนี่ยเป็นโครงการบ้านหรูนะฮะบนถนนเกษตรนวมินทร์โดยแท้จริงเลยนะฮะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปไงฮะว่าจริงๆแถวเนี้ยโครงการบ้านราคาหลักเกือบเกือบร้อยล้านอ่ะเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วครับแต่ที่ทำให้โครงการนี้แตกต่างก็คือโครงการนี้เป็นโครงการบ้านหรูที่มีเนื้อที่ดินโดยรวมของโครงการขนาดใหญ่มากๆนะครับเจ็ดสิบกว่าไร่เลยนะฮะและนะฮะพื้นที่ใช้สอยนะครับหรือเนื้อที่ดินในตัวบ้านเนี่ยให้มันได้เยอะมากนะครับเนื้อที่ดินเริ่มต้นของตัวบ้านเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยหกสิบแปดไปจนถึงไซส์ใหญ่สุดเนี่ยไปจนถึงหนึ่งไร่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยโครงการนี้จึงเหมาะมากๆนะฮะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะๆนะครับต้องการบ้านที่มีเนื้อที่ดินเยอะๆอยู่กันเป็น Family ใหญ่ๆบ้านนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับและเรื่องที่สองนะครับคือความร่มรื่นโดยรอบของตัวโครงการครับถ้าทุกคนเห็นเหมือนผมนะฮะว่าตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยในโครงการเนี่ยร่มรื่นมากๆนะครับสวนต่างๆพื้นที่สีเขียวต่างๆเนี่ยถูกจัดไว้ให้เยอะมากทั้งโดยรอบโครงการและภายในตัวบ้านนะฮะและที่สำคัญครับในส่วนคลับเฮาส์พื้นที่ส่วนกลางต่างๆเนี่ยจัดให้แบบจัดเต็มมากๆและผมต้องบอกว่ามันเพียงพอจริงๆครับพื้นที่ขนาดนี้มันเพียงพอต่อการใช้งานเจ็ดสิบเก้าครัวเรือนมากๆเลยครับเรื่องสุดท้ายนะครับที่เป็นจุดเด่นสำคัญมากๆเลยของโครงการนี้คือเรื่องดีไซน์การออกแบบครับที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับในแบบ Oriental Victorian นะฮะถ้าใช้คำของโครงการนะครับเขาจะใช้คำว่า timeless design นะครับความหมายของมันก็คือการออกแบบที่สวยงามทุกยุคทุกสมัยเมื่อก่อนสวยยังไงมาวันนี้ก็ยังคงสวยงามอยู่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องความสวยงามเนี่ยมันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับบุคคลนะฮะบางคนอาจจะมองว่าอันนี้สวยหรือไม่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะแต่ที่สำคัญก็คือผมชอบในเรื่องการออกแบบฟังก์ชันในตัวบ้านต่างๆเนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะสมนะครับกับบ้านเราจริงๆครับเป็นการออกแบบที่ใส่ใจมากๆครับมาถึงเรื่องที่หลายๆคนคงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าราคาขายนะฮะของบ้านในโครงการ The Royal Residence เนี่ยเขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วอะราคาขายเนี่ยค่อนข้างที่จะ vary มากเลยนะเพราะว่าบ้านใน type เดียวกันนะครับขนาดเนื้อที่ดินอาจจะต่างกันก็ได้นะแต่ถ้าถามว่าเอาเริ่มต้นเลยเริ่มต้นราคาขายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านบาทนะครับคือราคาเริ่มต้นและราคาสูงสุดนะฮะของบ้านในโครงการนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทครับซึ่งรายละเอียดและเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะฮะสุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณโครงการ The Royal Residence นะครับที่ให้เราเข้ามาถ่ายทำรายการกันในวันนี้นะฮะในคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาทุกคนไปชมโครงการบ้านไหนอีกเนี่ยต้องอย่าลืมกด subscribe ช่อง Guru Living นะครับและกดไลค์แฟนเพจ Guru Living ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ